สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการของดีเมืองชัยนาทครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับจังหวัดเล็ก ๆ ที่ซ่อนไว้ซึ่งความน่าอัศจรรย์ใจครับ หลายปีที่ผ่านมานะครับหลายคนคงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าข่าวการระบาดของไข้หวัดนกนั้นสร้างปัญหาให้กับประเทศชาติของเราเป็นอย่างมากนะครับและที่จังหวัดชัยนาทแห่งนี้นะครับมีสัตว์ปีกอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นที่สวนนกชัยนาทหรือว่าการเลี้ยงไก่พันธุ์ต่างๆ ของชาวบ้านเองก็ตามนะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับฟาร์มไก่ต้นแบบแห่งหนึ่งและไปที่นี่ไม่ต้องกลัวเรื่องของไข้หวัดนกนะครับเพราะว่าที่นี่เขาได้รับรางวัลการันตีถึง 3 ปีซ้อน แล้วก็ยังมีการรับรองคุณภาพและมาตรฐานจากกรมปศุสัตว์อีกด้วยครับ
It is so.
สวัสดีครับพี่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณหนุ่มค่ะ
ที่อยู่กับผมก็คือพี่มนทาบุญศรีนะครับพี่มนทาเป็นเจ้าของฟาร์มไก่เพชรชาววังแห่งนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะให้พี่มนทาพาผมเที่ยวชมฟาร์มของพี่สักหน่อยครับ
ค่ะ
Between you and me, we must free up these tired souls.
จุ่มเท้าทำไมครับพี่
เพื่อฆ่าเชื้อนะคะเผื่อเชื้ออะไรอยู่ข้างนอกฟาร์มมันจะเข้ามาเนี่ยมันจะมาติด
อ๋อ
ไก่ที่เราเลี้ยงอยู่นะคะ
นี่เป็นอ่างน้ำยาครับ
นี่เป็นอ่างฆ่าน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ
อ๋อ ครับ
I tried and tried to let you know I love you, but I'm letting go. You may not last, but I don't know, I just don't know. If you don't know, then you can't care.
พี่มนทาครับพี่มนทาเลี้ยงไก่มากี่ปีแล้วครับ
10 กว่าปีแล้วล่ะค่ะ
10 กว่าปีแล้วเลี้ยงอย่างนี้เลยครับพอเปิดเลี้ยงครั้งแรกปุ๊บก็เป็นฟาร์มอย่างนี้เลย
เลี้ยงครั้งแรกนี่สมัยนั้นมีการเลี้ยงแบบถุนบ้านเลี้ยงปล่อยตามธรรมชาตินะคะแต่ทีนี้ว่ามารุ่นเริ่มรุ่นเลี้ยงรุ่นหลังเนี่ยฮะเราก็มีการจัดการคือไก่กับคนเนี่ยแยกกันเป็นสัดเป็นส่วน
ฮะ ครับ อันนี้คืออะไรครับพี่มนทาครับ
คือเล้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะของพี่นะคะแล้วเราจัดการก็คือผสมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ผสมเสร็จแล้วนี่
ฮะ ครับ
ก็พอจะไข่เราก็มาใส่ในเล้านี้นะคะปล่อย
อ๋อพอจะไข่เอามาปล่อยให้ฟักในนี้
มาปล่อยเล้านี้ให้เขาไข่ให้เขาฟัก
ฮะ ครับ
นะคะฟักออกมาเราก็ ให้เขาออกมาหากินตามธรรมชาติเติมอาหารเป็นเช้าเย็นนะคะสองเวลา
อ๋อ ก็คือเราก็ให้อาหารเขาด้วย
เราเน้นเรื่องความสะอาดอ่าฮะ
ฮะ
เน้น
อ๋อที่นี่เน้นในเรื่องของความสะอาดเพื่อป้องกันในการระบาดของ
ค่ะ ค่ะ
โรคต่างๆนะครับ
ความสะอาดแล้วเรื่องการน้ำเนี่ยเราจะ กระจายอยู่ทั่วๆไปเพื่อป้องกันไม่ให้ไก่ไปกินน้ำข้างนอก
อ๋อก็คือน้ำเนี่ยต้องกินในนี้เท่านั้น
ใช่ค่ะ
จะออกไปกินข้างนอกไม่ได้เอาแล้วไอ้แหล่งน้ำที่มันอยู่ข้างนอกครับ
ค่ะ ไม่มีนะคะเราจัดการหมดไม่มีแหล่งน้ำที่อยู่ในบริเวณที่สถานที่ที่เราปล่อยไก่
อ๋อเพราะฉะนั้นเรื่องของความสะอาดเรื่องของน้ำนี่ก็เป็นเรื่อง
ค่ะเรื่องหลักเลยค่ะ
สำคัญมากๆอ๋อเรื่องหลักเลยใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
แล้วเรื่องของอาหารเป็นยังไงฮะ
อาหารนี่คือเราจะให้ช่วงจังหวะช่วงเช้านะคะช่วงประมาณสัก2-3
ครับ
โมงเช้าครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ตอน5 โมงเย็นครั้งหนึ่ง
จะมีอาหารเสริมอะไรอย่างอื่นไหมฮะหรือว่าทั่วๆไป
ก็ไม่มีนะคะส่วนมาก แกทานเสร็จกินเสร็จแล้วก็จะต้องไปที่แปลงหญ้านะคะ ไปแปลงหญ้าไปหากินหญ้า
ไปกินหญ้า
แม่เขาก็จะพาไปคุ้ยเขี่ยแปลงหญ้าแปลงตามปลวกตามอาหารที่เราไปทิ้งเศษๆทิ้ง
อ๋อมีไปกิน
พวกเศษข้าวพวกอะไรเงี้ยก็ไปคุ้ยเขี่ยตามโน้น
อ๋อ ด้วยวิธีการบริหารจัดการแบบนี้ทำให้ได้รับรางวัลใช่ไหมครับ
ค่ะ
รางวัลอะไรบ้างอะ
ได้รางวัลที่1ระดับจังหวัดระดับเขตและระดับประเทศนะคะ
ครับ อ๋อ3 รางวัลเลย
ค่ะ3 รางวัลนะ
It is so easy to see dysfunction between you and me. We must free up these tired souls before the sadness kills us both.
ครับและด้วยวิธีการบริหารจัดการที่ดีแบบนี้นะครับทำให้ฟาร์มแห่งนี้นะครับได้รับรางวัลในระดับจังหวัดระดับเขตแล้วก็ระดับประเทศแล้วนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่มนทาบุญศรีมากๆนะครับที่กรุณาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงไก่กับทางรายการของเรานะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับทางรายการของเรานะครับก็มี gift set จาก Big Chef มามอบให้พี่มนทาด้วยครับ และด้วยการให้ความสำคัญกับการเลี้ยงไก่ของจังหวัดชัยนาทนะครับจึงก่อให้เกิดการควบคุมความปลอดภัยของสัตว์ปีกด้วยการสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับเกษตรกรนะครับและปัจจัยอีกอันหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญที่ก่อให้เกิดความสำเร็จในเวลาต่อมานั่นก็คือการได้รับความร่วมมือจากเกษตรกรในท้องถิ่นเป็นอย่างดีนะครับ วันนี้หมดเวลาของรายการของดีเมืองชัยนาทแล้วนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามวันนี้สวัสดีครับ